บางคนก็จะมีคำถามว่าไม่อยากได้ทรงเล่นเกมหรือว่าทรงวัยรุ่นแบบนี้นะครับ อยากจะได้เป็นเก้าอี้ทรงที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดให้ ก็ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ เก้าอี้ ergonomic นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้ก็มาต่อกันที่เก้าอี้เพื่อสุขภาพนะครับ หรือเก้าอี้ ergonomic chair นะครับผม ergonomic แล้วแต่สะดวกแล้วกันสำหรับคนวัยทำงานนะครับที่ใช้เป็นแบบ work from home หรืออาจจะใช้เป็นเก้าอี้ส่วนตัวในออฟฟิศนะครับ อยากจะได้ทรงที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเก้าอี้ gaming นะครับ คงจะเลือกอย่างเงี้ยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น ซินดี้ นะครับ จุดเด่นของเขาก็จะมีตัว ที่ห้อยเสื้อนะครับทางด้านหลังตรงนี้นะครับผมส่วนสำหรับการปรับเอนนะครับ ถ้าโดยพื้นฐานนะครับ รุ่นนี้จะปรับเอนได้แต่ว่าล็อกเอนไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนตัวเดือยล็อกด้านล่างนะครับ จะเป็นตัวฐานนะครับ สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เอนแล้วก็สามารถปรับล็อกเอนได้นะครับสำหรับคนที่น้ำหนักตัวไม่เยอะนะครับ ไม่มีแรงที่จะกดเก้าอี้ลงมาเอนนะครับ ก็จะทำให้ปรับล็อกเอนได้นะครับผม ส่วนจุดเด่นนะครับ นอกจากจะมีไม้แขวนเสื้อแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็จะสามารถที่จะยืดตัวพนักรองน่องออกมาได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู จะอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ จะทำการม้วนขึ้นมาด้านบนนะครับ วิธีเก็บก็ทำการม้วนลงนะครับผม แล้วก็ดันเข้านะครับ ตามที่ได้บอกไปนะครับสำหรับก็ถ้าเป็นเก้าอี้แบบทั่วๆไปนะครับ หรือธรรมดาเนี่ย ตัวพนักรองต้นขาเนี่ยจะไม่ได้ยาวมากนะครับ นี่คือไม่สุดนะครับ ถ้าเป็นเก้าอี้เกมนับโว NBCS 019 นะครับ ตัวก่อนหน้านี้เนี่ย ตรงนี้จะสุดพอดี แต่ว่าตรงนี้จะลอยๆอยู่นะครับ ก็คือรองรับได้ไม่หมดนะครับ ตอนนี้หลังผมติดแล้วนะครับผม ก้นสุดแล้วหลังชิดแล้วนะครับ ตรงนี้จะเหลือพื้นที่นะครับ แต่ความสูงนะครับจะไม่สูงเท่าเก้าอี้เล่นเกมนะครับผม ก็คือถ้าเป็นคนตัวเล็กเนี่ยนั่งแล้วเท้าจะไม่ลอยเท่านะครับ อันนี้ก็จะได้เรื่องของความสบายมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเก้าอี้เกมเนี่ยต้องนั่งไปสักประมาณหนึ่งนะครับ มันถึงจะเข้าร่องเข้ารอย แต่ว่าเก้าอี้ ergonomic เนี่ยนะครับ พวกร่องรอยขารอยก้นหรือหลังเนี่ยเขาจะ support เขาจะมีรอยเว้ามาให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าได้ความสบายตั้งแต่แรกเลยนะครับ ส่วนหลังเนี่ยก็จะดันเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนปรับได้ด้วยนะครับ อันนี้เอาลงมาสุดนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ นี่คือเลื่อนขึ้นมานะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาปวดหลังนะครับ จะหลังบนหลังล่างก็ใช้วิธีการเลื่อนตัว support ตรงนี้เอานะครับผม แล้วก็มาในส่วนของข้อดีนะครับของเก้าอี้ Ergonomic รุ่นนี้นะครับ การปรับพนักพิงแขนเนี่ยจะทำได้มากกว่าเก้าอี้เล่นเกมหรือเก้าอี้ gaming นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ในตัวพนักพิงแขนนะครับ นอกจากที่จะปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนกันแล้วนะครับ ที่เหนือกว่าเก้าอี้เล่นเกมก็คือสามารถที่จะเลื่อนไปหน้ามาหลังเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราปรับเอนแล้วนะครับผมตัวแขนเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตามได้ด้วยนะครับ สามารถดันเข้ามาให้ใกล้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเลื่อนไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ นี่คือข้อที่เหนือกว่าเก้าอี้เล่นเกม และสำหรับข้อเสียนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ตัวใหญ่หรือตัวสูงนะครับ ใช้รุ่นนี้ผมมองว่าไม่สบายเลยนะครับ เพราะว่าตัวเก้าอี้เนี่ยเล็กนะครับผมสูงแค่ 170 นะครับ มานั่งตัวเนี้ยก็รู้สึกว่ายังพอดีจนเกินไปด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเป็นคนที่ตัวใหญ่หรือตัวสูงกว่านี้เนี่ยเรียกว่าไม่สบายเอาซะเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองนะครับ มองว่าตัวไม้แขวนเสื้อตัวนี้ค่อนข้างจะเกะกะอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาเดินเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวไปชนขอบตรงนี้เอาได้ง่ายๆนะครับ